สวัสดีครับวันนี้เพจที่ดินบ้านสวนผลไม้จันทบุรีนะครับ ที่พามาดูที่ดินแปลงแบ่งขายนะครับ ในอำเภอเมืองจันทบุรีนะครับแปลงนี้จะอยู่ใกล้กับถนนสุขุมวิทนะครับผม อยู่ระหว่างแยกอบจ.นะครับจันทบุรีนะครับถนนเส้นนี้นะครับเป็นถนนหลักสายเข้า อำเภอเมืองจันทบุรีนะครับเข้าตลาดนะครับผมก็จะเข้าไปทาง แยกคลองน้ำใสนะครับที่เห็นรถวิ่งอยู่ นะครับด้านนู้นนะฮะ เขาเรียกว่าถนนสายตากสินนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนสาธารณะ แปลงที่แบ่งขายนะครับจะเป็นแปลงนี้นะครับผม มีทั้งหมด8ล็อกนะครับ ราคาก็ เริ่มต้นที่100ตารางวา 890,000 นะครับผม ตรงนี้เราก็จะมีถนนคอนกรีตเข้านะครับแล้วก็จะถมดินให้นะครับ ไฟฟ้าเข้าถึงนะครับผมหน้าที่เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางที่จะเข้ามาจากถนนสุขุมวิทนะครับผม ก็เข้ามาจากถนนสุขุมวิทเนี่ยประมาณสัก200เมตรนะครับก็จะถึงที่ดินเลย นะครับ นะฮะ มาดูนะครับเป็นคอนกรีตเข้ามานะครับผม ถนนกว้าง6เมตรนะครับ ด้านนี้นะครับก็เป็นถนนสุขุมวิทนะครับเข้ามานะครับ ในที่ดินนะครับผมก็จะมีเพื่อนบ้าน เรือนเคียงนะครับ อากาศดีมากนะครับตรงนี้ โปร่งนะครับแล้วก็มีลมเข้าตลอดนะครับ เนื้อที่ที่แบ่งขายนะครับผมก็จะถมที่ให้นะครับมีถนนคอนกรีตเข้านะครับ มีทั้งหมด8ล็อกนะครับผมเริ่มต้นที่ 890,000 นะครับ100ตารางวานะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับที่เพจที่ดินบ้านสวนผลไม้จันทบุรีนะครับ ติดต่อโดยตรงมาที่เบอร์โทรศัพท์ 0812655645 ติดต่อมาได้นะครับที่ทินะครับผมวีรพัฒน์นะครับ สวัสดีครับสนใจทักมาพูดคุยกันได้นะครับ